วันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายอนุสรณ์ พลราชม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อ ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมศิลปะดนตรีบำบัด ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อ ซึ่งชมรมผู้ปกครองผู้พิการทางสติปัญญาตำบลเหล่าโพนค้อได้จัดขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากชมรมผู้ปกครองผู้พิการทางสติปัญญาจังหวัดสกลนคร และได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลเหล่าโพนค้อ การจัดโครงการศิลปะดนตรีบำบัดในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้พิการทางสติปัญญาได้ปรับสภาพจิตใจให้อยู่ในสภาวะสมดุล มีมุมมองในเชิงบวก ผ่อนคลายความตึงเครียด และความวิตกกังวล และพัฒนาทักษะการเรียนรู้และความจำ โดยคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้ปกครอง และผู้พิการทางสติปัญญาที่เข้าร่วมโครงการประมาณ สี่สิบ คน